เยี่ยมผู้ดวงเฮงเด้อจ้ะมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าถูกเลขหลายหลายเลยจะมาขอตัวดีไปแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะจ้ะใกล้เลขสิออกแล้ว
อันนี้ยังนี่
ซุปผักติ้วซุปดอกผักติ้ว
โอ้ ของป่า
เอา
ห้างเหลือเฮ็ดมื้อเช้านี่
ซุปดอกพัดติวมื้อคือพ่อเอาเอามาแต่อันนั้นเนาะเอามาต้มไว้เต็มหนึงว่าสิมาฝากลืมซ้ำ
เขาบ่ต้มดอกเธอ
<laughs> เห็นบ่
เขาซุปสดๆเลยน่ะ
ซุปสดๆแซ่บดิมันบ่มักต้ม
เด้ อืมอาหารคือหลายแท้จ้ะ
อืม
เอากินกิน
ป้าโถ
ปูเพิ่นบ่มัก ต้มบ่มัก
เอาคือมีน้อยคนแท้มื้อนี้แม่เฮาไปไสเบิด
ไปแล้วผู้หนึงอยู่เฮียนแล้วเพิ่นสิไปธกส
โอ้เพิ่นเมื่อแล้วบ่จ้ะ อืม
ไปธุระ
แค่นี้
<laughs>
รู้จักกันด้วย ไม่ต้องเว้ามาก
เอาก็ว่าได้อันทั้งล่างทั้งบนบ่จ้ะแม่เฮา คือบ่โทรไปบอกแหน่
ได้ทั้งล่างทั้งบนว่าหัน
โอ้ย
โอ้คันฮู้ว่ามันสิอบออกตัวนั้นนะ
ได้หลายก็
นี่สิบ่โทรหากัน
เนี่ย
นี่สิบ่ได้หลายกว่าหันบ่
มันอันสิบ่ได้เป็นบุญอีกบ่วะติ <laughs> ให้มันโทร
เอ๊ะ
บ่แม่นหยังเจ้าหนึ่งปกติเฮาเคยเฮาซื้อเฮาบ่เฮาบ่ต่ำกว่าหมื่นบัดเฮาย้านบ่ถูกย้านบ่มีเงินจ่ายเขาเจ้า
ไปหากัน
นั่นละ
ได้มาแต่ไสคือถือกล่างถือกบน
เอาหาคูณห้า
ผู้หนึ่งเนี่ย
เว้าสู่ฟังแหน่
นี่เด้
พูดเอง
ปูปูวางใดปูบอกวางใดจ้ะ
ผู้เพิ่นเก็บเงินใบห้าสิบได้เพิ่นก็ให้เฮา
เพิ่นว่าซื้อทุนหาน่ะบ่ซั่น
อืม
เพิ่นเลยว่าเมื่อมันเลขสิออกตัวนี้บ่เตี้ยหั่น
เก็บได้ใบห้าสิบใบเดียวนี่บ่เลยเอาให้อันลูกศิษย์เพิ่นลูกศิษย์เอกพร้อม
บ้านนี้เพิ่นก็ฝันนั่นปู่ผู้เพิ่นตายนี่ฝันเห็น เอาขัดฝันเห็นปู่ผู้เพิ่นตายนี่มันออกเจ็ดศูนย์เด้อเลขอายุเพิ่นว่า
อื
บัดนี้เพิ่นว่าฝันเห็นว่าปู่
ม
เพิ่นไปจุดบั้งไฟว่าซั่นนี่ว่าปู่พูดจุดบั้งไฟ บั้งไฟละขึ้นดีละดีใจฟ้อน
งามงามเพิ่นว่า
ฟ้อนงามงามมาสั่น
อืม
พระบวชสิซุ่มแม่ออกเลยว่าเอ้าคันฝันเห็นปู่ผู้ตะเกามันเลขมันออกอายุเพิ่นเด้หั่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็เจ็ดสิบปี
แม่นปันตัวนั้น
แต่ว่าแต่ว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นว่า ฝันเห็นอีกปู่อั่นฝันเห็นปู่ผู้อีกเลยเด้เตี่ยซั่นเลย
เอาว่ะ
เออ
เลขมาเจ็ดอีกแล้ว
เพิ่นก็เลยก็เลยว่าเพิ่นว่าจังใด มาเพิ่นยับเข้ามาให้มาเขาบ้านพี่ มาเพิ่นก็ว่าอั่น
ยับไปหัวลำ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังดอกว่าซั่น
ว่ามันสิเข้านี่ โอ้บังเอ็น
เพิ่นละมาฟ้อน
มาพี่มาพี่มาพี่
ฟ้อนงามงามมาซั่น ห่วยมันสิบ่แม่นเลขตัวเก่าบ่ เออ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 
สิบ่กินข้าวกิน
เพิ่นมาฟ้อนบ่จ้ะปู่เพิ่นมาฟ้อนบ่ ปู่เพิ่นอายุเท่าใดแม่เฮา
เจ็ดสิบปูปูผู้
เจ็ดสิบยังว่ายังว่าถือ
อืม อันอันหลวงปู่เฮานี่บ่ฝันเกี่ยวเพิ่นจ้ะ
แม่นหลวงปู่เฮานี่ฝันเกี่ยวเพิ่น
อืม
อืมเพิ่นฝันเกี่ยวแล้วเพราะเพิ่นถือข้างล่างข้างบน
เออเที่ยวก่อนเพิ่นก็ฝันเกี่ยวแต่ว่าเฮากัน บัดนี้ เฮาผัดเล่นบักการ ตอนอีแตงโมตายพอดีเห็นบ่
อืม
หลานมันเห็นห้อยสักอีแตงโมมันแล้วว่าให้เฮาเบิ่งยายยายเบิ่งหลังอีแตงโมเอ้ย เจ้าเห็นเลขตัวใด กูเห็นเจ็ดเฮาว่าจังซี่เออแม่นอยู่เนาะเจ็ด เอ๊ะบัดนี้เฮาเอาบักอะโวคาโดมาให้มันกินพอดูเขาปาดเครื่องแล้วมาแต่ว่าชีสบางปาดเครื่องมาแล้วเอาไปมันกินมันก็ว่า ไปได้ได้ได้ เลขเจ็ดได้หนีเลขเจ็ด <laughs> อยู่บ่อะโวคาโด เฮาก็เลยเอา เอาพวกก็ดูเอาในออกแล้วก็เป็นกลุ่มๆเนาะกูสิเอาหยังใส่วะ เอาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ละเว้ยว่าซั่น ก็เลยได้เรื่องบนเรื่องล่าง
เข้าทาง เข้าทางเลยแม่นบ่จ้ะ บ้านงวดนี้มาหาก็ให้ได้โชคทั้งล่างทั้งบนคือเก่าเด้อแม่เฮาเด้อคือว่าฝันดีคักแน่แล้วจะได้มีเงินมาอันเฮ็ดมามุ่งซอยตัวเนาะ บ่บอกโชคบอกลาภ เอฟ ซี ก็บ่มีเงินมาซอยจ้าเทื่อมีแต่ว่า
อืมเห็นบ่
อยากสิเฮ็ด
สร้างเล็กหนึ่งหมื่นเอ็ดได้นี่เธอซ้ำนี่
นี่เนี่ยมัน สร้างเล็กมากแล้ว
อยากเฮ็ดอยากสร้างซอยบอกเลขอัน มุงหลังคาโรงครัวให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อ งวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนจ้ะ แต่ว่างวดนี้ปู่ก็ฝันดีแล้วฝันเกี่ยวกับหลวงปู่เพิ่นมรณะเนาะท่านเจ้าอาวาสอยู่นี่ล่ะจ้ะมรณภาพฝันว่าเพิ่นมาฟ้อน ฝันเพิ่นมาฟ้อนงามงามมาสั่น งวดวังหันก็ฝันเห็นเพิ่น เลขก็ออกอันพรรษาเพิ่นอายุเพิ่นนี่ล่ะจ้ะเจ็ดศูนย์ บาดนี้หลวงปู่ที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยู่นี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็ เก็บแบ่งห้าสิบได้เนาะจ้ะ เอฟ ซี
ขายของเขาหนันยากเขาเห็นหน้าเขาหันซ้ำ
เก็บแบ่งห้าสิบได้เพิ่นก็ให้ลูกศิษย์เอกเพิ่นไปซื้อบาน นี่ล่ะเพิ่นก็เลยถูกทั้งล่างทั้งบนจ้ะจังว่ามื้อนี้แม่พิมพ์ก็ตามมาฮอดหมองฮอดที่เลยจ้ะ เพิ่นจะเอาเงินมาซอยปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิมุงหลังคา พิมพ์ก็ว่าสิมาซอยเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
แกงมาที่ร้านประกันภัยเนี่ยเพิ่นนะ
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ด้วยจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย
ตับมันยังเอาอยู่ว่ายังอยู่ว่าตับเด้อ
จังไดก็ต้องถูกแม่พิมพ์วางวน นี่ล่ะหลวงปู่อัน หลวงปู่อันนี้ล่ะที่เพิ่นฝันว่า เพิ่นฝากธูปไป ไปไหว้พระธาตุพนม เต่าเพิ่นฝากธูปไปไหว้พระธาตุพนมแล้วเลขมันมาออกแปดศูนย์สามจ้ะ ผ่านมางวดเดียวออกเต็มๆเลยจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ว่าลูกศิษย์เพิ่นดวงดีปู่เว้าตัวใดไปลูกศิษย์ก็ถูกตลอดจ้ะ มื้อนี้ก็เลยบุกมาหอดหมองหอดทีเนาะจ้ะเนาะเฮาสิได้โชคลาภนำกันทุกคน จะได้มีเงินมาซอยปู่ มุงหลังคา
มากินข้าวกินข้าว
โรงครัว
มาเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวน้ำกัน
จ้ะ จังว่าบอกบุญ เอฟ ซี นี่ล่ะคันงวดนี่ถูกจักอีหยังสิมาเนี่ยไหลมาแน่ล่ะ เอฟ ซี ว่า ก็อยากซอยอยากมุ่งอยู่แล้วหลังคาสิได้คุ้มเฮาไปฮอดอัน ตลอดชีวิตเฮาเนาะจ้ะเนาะเฮาเฮ็ดกับวัดกับว่ามีแต่สิรวยล่ะจ้ะ เฮาก็จะแข็งแรงไปนำกันแข็งแกร่งไปนำกัน นี่ล่ะจ้ะ เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันเด้อมื้อนี้แม่พิมพ์พามา
พักยัง
ทั้งพออุทิศมากินข้าวบำบามนำเพิ่นละ
เอาเลยได้แม่
ที่เด้อแม่เตี้ยจะให้โชคเฮา
มื้อนี้รายชื่ออั่นกรรมการแหมเราหา
แม่เฮาสิให้โชคลาภอันขอเพิ่นเลยแม่นบ่งวดนี่จ้ะขอเพิ่นว่าให้มาบอกตรงๆเลยแม่นบ่จ้ะ
ขอเพิ่น เฮาว่าขอบอกตรงๆเลยเด้อปู่อย่ามาให้แต่ต่อปัญหาหลายแปลบ่ได้เฮาว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นบัดนี้เราเลยถามปู่ปู่เลยพอเลขออกแล้วเพิ่นเลยว่าได้แล้วเด้อล่ะเตี้ยว่าซั้นบัดนี้เพิ่นเลยว่ามันสิแม่นบ่บุเพราะว่ามัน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 ไกลโพดน่ะนะ
อืม จ้ะเพราะว่าจะเป็นบุญก็ต้องแม่นนะปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานได้เนี่ยเป็นหยังตรงๆนี่คันตรงๆนี่มันจะมาเองโลดอีหยังก็ได้
อืม
เงินจะไหลมาปั่นสายน้ำพุ่นละ
เราเลยว่าอั่นบัดเราเลยถามเพิ่นว่า
อืม
ปู่ฝันฝันดีอยู่บ่บัดนี้แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเลยว่าปู่แต่ว่าปู่บ่ค่อยมั่นใจดอกเพราะว่ามันโดนโพดเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ
มันโดนโพดซั้นแต่ว่าอั่นตอนหาซื้อ
ฝันต่องวดแม่นบ่จ้ะเอ้าต่องวดนั่นล่ะมันจะแม่นน่ะ ผู้ฝันเลยแม่นบ่จ้ะอันนี้ตัวนี้
ปู่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาบอกเราเขียนใส่มือตัวนี้เด้อเตี้ยเราก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ฝันเห็นแต่ครูบาอาจารย์เดะล่ะ
แสดงว่าถูกแล้วซั่นเลขเฮา
ฝันเห็นแต่ครูบาอาจารย์เดะล่ะ
ใบละแสนสองแสนเด้
จ้ะมาตามผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี เพิ่นให้แล้วเด้อจ้ะให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภนำสิได้มาเป็นสายบุญมุงหลังคาซอยปูเนาะจ้ะเนาะหลังคาโรงครัวอยู่วัดนี่ล่ะจ้ะให้ได้นำกันเด้อปู่ฝันตั้งแต่ตองหวดแล้วจ้ะมีสายบุญมาหา
มันอยากนี่ละว่าลูกก็ว่าที่แม่จะเน้นนะคือเลขมันอยากกันเด้ลูกก็เลย
ตอนนี้มันอยากเลยดิ
เอาลูกเอาแม่
พออาทิตย์เดี๋ยวเราไปหาปูเนาะจ้ะเนาะ
ไปหาปูตัวไปไปทำ
จะเอาเงินไปซอยปูเอาเงินไปซอยปูอันมามุงหลังคาซอยกันนี่ล่ะจ้ะ
ซอยเฮ็ดมาเฮ็ด มาเฮ็ดโครงสร้างนี่ล่ะเฮ็ดโครงสร้างก่อน
แต่ว่าถ้าถือเลขงวดนี้หลายๆก็สิมาซอยเพิ่นอีกคือเก่านั่นล่ะจ้ะให้ เอฟ ซี ถือกน้ำปูเฮา งวดที่แล้วเขาทั้งล่างทั้งบนว่าซั่นแม่เตี้ยวะได้ทั้งล่างทั้งบน
แต่มันได้นำมา
ฝันเห็นอันเจ้าอาวาสแม่นบ่ที่เพิ่นเสียอยู่นี่
เจ้าวาดเก่า
เจ้าอาวาสเก่าจ้ะ
ปูผู้ปูผู้
เพิ่นอายุเจ็ดสิบแม่นบ่
เมื่ออายุเจ็ดสิบปี
แต่ว่างวดนี้ปู่เฮาก็ฝันเห็นเพิ่นอีกแล้วว่าซั่นมาฟ้อนมาหยังงามๆว่าซั่น ได้เขียนเลขให้กันนี่ล่ะจ้ะเอา เอฟ ซี ร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสิได้มาซอยเป็นสายบุญนำกันเด้อจ้ะ ให้เข้าสามตัวตรงๆ
พาพา พามาทำบุญมือ พา เอฟ ซี มาทำบุญ
สิได้มีสายบุญมานำกันจ้ะ วัด ก็ขาดการบูรณะเด้อ เอฟ ซี เด้อ แต่ว่าแม่พิมพ์ว่าโอ้ย มาเอาไปยามใดก็มีแต่ไปขาดไปเคลื่อนมาออกน้ำหลังตลอดจ้ะ สาธุเด้อปู่เอ้ยบอกไปตัวนี้ก็ขอให้ถืกให้โชคให้หมาน เอฟ ซี สิได้มีสายบุญมานำกันเนาะจ้ะ วัดก็เป็นวัดป่าเด้อจ้ะ ยังขาดอีหยังหลายสิ่งหลายอย่างเพราะที่ก็แม่พิมพ์ก็อยากมาซอยเพิ่น แต่ว่ากันนี่ละ เลขเฮาก็ หาลางเทื่อเอาคักๆมันก็บ่ได้ หาบ่เอาน้ำเพิ่นผัดได้เพิ่นได้กันสินะจ้ะจักสิเฮ็ดจังได เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ นี่จ้ะ
เขาว่าได้ ตามมันแล้ว
ให้โชคให้หมานเด้องวดนี้ ผู้ฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วจ้ะ
ก็ดีนี่เนี่ยมีตัวเชื่อมสองตัว
นี่ละ แม่เพิ่นเป็นแม่ออกค่ำอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ
สองตัวซื้อมาใหม่ตัวหนึ่ง
เพิ่นจะถือตลอด
อยู่ด้านหน้าคุ้มเขาก็ลดกันเนี่ยตัวละหก
ไปโชคให้หมานนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เทไปกับผู้สนับสนุนหลัก
สวัสดีค่ะ